คุณฌอนทำอะไรอ่ะ อุ้ย ใบไม้หุบตัวได้ เฮ้ย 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 อะ เอา เฮ้ย อุ้ย หุบตัวได้จริงด้วยอ่ะ อุ้ย หุบตัวได้อ่ะ อุ้ย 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 มันคือต้นไมยราบ คุณฌอน เขาหุบตัว เพื่อป้องกันศัตรูมาทำร้าย เนี่ย ลองจิ้มดูสิ เขา นาน หุย วาย หายไปหมดเลย โอ้โห ไมยราบ ไมยราบมีหนามด้วยนะ ต้องระวังนะ ต้องระวังนะจ๊ะ เวลาเล่น
มดเหรอ
ต้องระวังอันตราย มันเป็นไม้ที่เป็นเครือเครือยาวๆ ไป